เมื่อย้อนอดีตไปมีพระภิกษุรูปหนึ่งจำพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าได้ทั้งหมดเจ็ดพระองค์ ในพุทธกาลปัจจุบันท่านก็ยังจำได้ ท่านรู้มากจนศิษย์ทั้งหลายทยอยบรรลุธรรม แต่ท่านกลับย่ำอยู่ที่เดิม พระภิกษุนามว่าพระโปฐิละเถระ ผู้แตกฉานในพระไตรปิฎก เป็นครูบาอาจารย์ผู้มีชื่อเสียง แต่ภายในใจยังเป็นเพียงปุถุชน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นความถือตัวของท่าน จึงมักเรียกท่านว่าเถรใบลานเปล่าเสมอ ถ้อยคำนี้เสียดแทงใจท่านมาก ท่านจึงคิดได้ว่าเราดีแต่สอนผู้อื่น แต่ใจเรากลับว่างเปล่า เหมือนใบลานที่มีแต่ตัวอักษรแต่ไร้ธรรมซึมซาบ ด้วยความสลด พระโปฐิละจึงออกธุดงค์แสวงหาผู้ชี้ทางธรรม แต่พระอรหันต์ทั้งหลายที่เคยเป็นศิษย์ต่างปฏิเสธ เพราะอยากให้ท่านละมานะในใจ จนวันหนึ่ง ท่านได้พบกับสามเณรอรหันต์อายุเพียงเจ็ดขวบ เมื่อไม่มีผู้ใดสอน ท่านจึงขอให้สามเณรชี้ทางธรรม สามเณรกล่าวว่า ท่านอาจารย์ ท่านจะฟังเด็กตัวน้อยอย่างข้าจริงหรือ แล้วสั่งว่าจงลงไปในสระทั้งที่ยังห่มจีวรที่มีราคาแพงอยู่ ถึงจีวรจะเปียกน้ำ พระโพธิละไม่ลังเล เดินลงน้ำทันทีเพื่อขัดเกลามานะในตน เมื่อเห็นว่าท่านลดอัตตาได้แล้ว สามเณรจึงกล่าวว่า จอมปลวกแห่งหนึ่งมีช่องอยู่หกช่อง ตัวเหี้ยเข้าไป หากต้องการจับจะต้องอุดช่องไว้ห้าช่อง แล้วเฝ้าคอยดูช่องที่หก จึงจะจับตัวเหี้ยได้ แม้ท่านก็จงสำรวมทวารทั้งห้า ตาหูจมูกลิ้นและกายไว้ แล้วคอยดูแลรักษาจิต ก็จะจับกิเลสที่เข้าออกในใจได้ เพียงได้ฟังเท่านั้นจิตของพระโพธิละก็แจ่มกระจ่างทันที จนจิตสงบนิ่งในสมาธิ ขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่ไกล ทรงเปล่งรัศมีไปยังที่นั่นเหมือนมาประทับต่อหน้า และตรัสว่า ปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบแล ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะการไม่ประกอบ บัณฑิตรู้ทางสองแพร่ง แห่งความเจริญและความเสื่อมนั้นแล้ว พึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้ คำว่าประกอบหมายถึงการทำสมาธิ ในขณะที่พระโพธิละฟังธรรมใจของท่านก็สงบนิ่งมีสมาธิไปตามลำดับ จนได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์โดยพลัน คนรู้มากไม่เท่าคนรู้แจ้ง ใบลานเต็มตัวหนังสือก็ยังไร้ค่า เพียงลดมานะและปิดทวารทั้งห้า แล้วหันมาดูใจตนเองจึงจะเห็นธรรมได้จริง เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่ มะอะอุ